สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chaksana พิจารณ์สรรค์นะคะ วันนี้ จะมาแสดงการบันทึก รายการของวันที่ 11 มกราคม โดยการออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระ invoice ขายเลขที่อ้างอิง SI 001/00002 จากบริษัท LPN Development จำกัด ได้รับเช็คเลขที่ 8829817 ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขานครปฐม ลงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 58 รับชำระเต็มจำนวนค่ะ โดยเราจะเข้าไปที่โปรแกรมบัญชีนะคะ เข้าไปที่ รายการนี้นะคะ เป็นรายการลูกหนี้ค่ะ เข้าไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์ลูกหนี้นะคะ กด Workflow เพื่อดู flow ของ Account Receivable System นะคะ โดย เราจะออก ใบเสร็จสินค้าค่ะ คลิกไปที่ใบเสร็จสินค้าค่ะ โปรแกรมจะแสดงเล่มเอกสารนะคะ เราจะใช้เล่มเอกสาร 0001 ค่ะ กดโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ โปรแกรมจะมีรายการใบเสร็จหนึ่งใบอยู่แล้วนะคะ ที่เราบันทึกไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ โดยเราจะเพิ่มใบใหม่โดยการกด เพิ่ม F3 ค่ะ เมื่อเข้ามาที่การเพิ่มใบเสร็จรับเงินนะคะ เลขที่กับเลขที่อ้างอิงเนี่ย เราจะใช้การ ให้โปรแกรมเนี่ย เรียงมาให้ แรนดอมมาให้นะคะ เรียงมาให้นะคะ เราก็เปลี่ยนวันที่ค่ะ โดยเป็นวันที่ 1 มกราคม 58 ค่ะ รหัสลูกค้าค่ะ รหัสลูกค้าในที่นี้นะคะ เราสามารถกดจุดแล้วก็ enter เพื่อที่จะเลือก รหัสของลูกค้าได้ค่ะ โดย รหัสลูกค้าของเรานะคะ เป็นบริษัท LPN Development จำกัดค่ะ รหัสลูกค้าเป็น C-01 นะคะ เราก็กดเลือกค่ะ โปรแกรมจะแสดงให้เห็นนะคะว่าชื่อในรายงานภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทยค่ะ เรากด yes ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาที่รายการ invoice ด้านล่างนี้นะคะ โดยที่ type นะคะ เราจะกดจุดค่ะ แล้วก็ enter เพื่อเลือกประเภทเอกสารที่ต้องการนะคะ ในที่นี้เนี่ย เราจะใช้เป็นใบส่งของ ทับใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้ขายค่ะ โดยใช้รหัส SI ค่ะ กดเลือกค่ะ เล่มนะคะ เรายังไม่ใส่ค่ะ เราไปที่เลขที่เลยค่ะ แล้วเราก็กดจุด enter นะคะ โดยโปรแกรมจะเลือกรายการ invoice ที่เราจะนำมาตัดชำระนะคะ โดยในโปรแกรมนี้นะคะ ในรายการนี้นะคะ เรามีอยู่แล้ว1รายการนะคะ ซึ่งเป็นรายการที่เราจะออกใบเสร็จรับเงินค่ะ เราก็กดติ๊กไปที่รายการนะคะ แล้วก็กดเลือกค่ะ โปรแกรมจะดึงข้อมูลมาใส่ให้ในตารางนะคะ โดยใส่เล่มเอกสารให้เรานะคะ แล้วก็ใส่เลขที่ค่ะ 00002 ค่ะ ตามเลขที่อ้างอิง แล้วก็ยอดค้างชำระตามนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราไปเลือกที่แท็บรายการรับนะคะ โดยช่องแรกนะคะ เรากดจุดค่ะ พอกดจุดนะคะ โปรแกรมจะแสดงรายละเอียดเอกสารการชำระเงินค่ะ โดยในที่นี้นะคะ เราจะชำระเป็นเช็คเต็มจำนวนค่ะ ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ประเภทเอกสารธนาคารนะคะ ถ้าเราไม่รู้รหัสนะคะ เรากดจุดแล้วก็ enter ค่ะ โปรแกรมจะขึ้นเลือกประเภทเอกสารให้นะคะ โดยให้เราเลือกค่ะ โดยในที่นี้เนี่ย เราจะฝากโดยเช็คต่างธนาคารจากธนาคารอื่นนะคะ ที่เราไม่ได้ไปเปิดบัญชีไว้ค่ะ โดยกดที่เลือกที่รหัสของประเภทเอกสารคือ CL ค่ะ ฝากโดยเช็คธนาคารอื่นค่ะ แล้วก็กดเลือกค่ะ เมื่อมาถึงตรงนี้นะคะ เราจะกดเลขที่เช็คค่ะ โดยเลขที่เช็คของเราจะเป็นเลขที่ 8829817 ค่ะ โดยวันที่ทำเช็คนะคะ เราไม่ทราบนะคะ ว่าวันไหนเราก็คิดว่าเป็นวันนี้นะคะ วันเดียวกัน แล้วก็วันที่จ่ายนะคะ เราก็สมมุติว่าเป็นวันนี้เหมือนกันค่ะ แต่วันเลขที่นะคะ เช็คลงวันที่นะคะ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ 01 ปี 58 ค่ะ ผู้จ่ายนะคะ หรือลูกหนี้ของเราคือบริษัท LPN Development จำกัดนะคะ โดยโปรแกรมจะดึงข้อมูลมาจากใบเสร็จให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตามมาด้วยรหัสธนาคารของเช็คนะคะ ในที่นี้เป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ถ้าเราไม่รู้รหัสธนาคารเนี่ย เราสามารถกดจุดแล้วก็ enter ได้ค่ะ โปรแกรมจะขึ้นมาให้เราเลือกรหัสธนาคารนะคะ เราก็เลื่อนหา ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ รหัสธนาคารไทยพาณิชย์เป็นรหัส SCB นะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ เราก็กดคลิกเลือกค่ะ สาขาธนาคารนะคะ เป็นสาขานครปฐมค่ะ มูลค่านะคะ จะเป็นมูลค่าตามยอดใบเสร็จที่เราได้บันทึกเอาไว้นะคะ โดยโปรแกรมดึงมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะขึ้นรายการรับนะคะ โดยเป็นชนิด CL นะคะ เลขที่ 8829817 คือเลขที่เช็คนะคะ ลงวันที่ 11 เดือน 1 ปี 58 จำนวนยอดที่ตัดจ่ายนะคะ คือ 53,500 บาทเต็มจำนวนค่ะ เรากลับไปดูที่แท็บรายการ Invoice นะคะ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องค่ะ เมื่อถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากด F10 เพื่อบันทึกค่ะ รายการจะเชื่อมโยงระบบที่เกี่ยวข้องโดยไปที่ระบบแยกประเภทนะคะ โดยลงบัญชีที่ Voucher เลขที่ SC 58010003 วันที่ 11 มกราคม ปี 58 ค่ะ โดยเลขที่อ้างอิงใบเสร็จนะคะ RI 0001/0000002 LPN Development จำกัดมหาชน โดยการบันทึกบัญชีนะคะ เดบิต เช็ครับรอนำฝาก รหัสบัญชี 101302 จำนวนเงิน 53,500 บาท เครดิต ลูกหนี้การค้า รหัสบัญชี 101303 จำนวนเงิน 53,500 บาทค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ เราจะลองพิมพ์รายการใบเสร็จดูนะคะ กด yes ค่ะ โปรแกรมจะให้เราเลือกใช้แบบฟอร์มนะคะ เราเลือกใช้ใบเสร็จรับเงินค่าสินค้าค่ะ กดโอเคค่ะ โปรแกรมจะให้เราเลือกพิมพ์รายการสินค้านะคะ เราจะเลือกพิมพ์เฉพาะใบเสร็จตัดใบส่งของค่ะ โดยเราจะเลือกพิมพ์ทางจอภาพนะคะ กด Print ค่ะ โดยโปรแกรมนะคะจะขึ้นรูปแบบใบเสร็จรับเงินมาให้เราค่ะ เป็นชื่อบริษัทของเรานะคะ บริษัท Mitsubishi Electric ประเทศไทยจำกัด แล้วก็ขึ้นข้อมูลลูกค้านะคะ บริษัท LP N Development จำกัดค่ะ แล้วก็เลขที่เอกสารค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ ตามมาด้วยยอดที่ต้องชำระค่ะ ส่วนด้านล่างนี้นะคะ เป็นข้อมูลเช็คค่ะ เลขที่เช็ค 8829817 ธนาคารไทยพาณิชย์ จำนวนเงิน 53,500 บาทค่ะ เช็คลงวันที่นะคะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 58 ค่ะ เมื่อเราดูใบเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถกด Escape ออกได้เลยค่ะ โปรแกรมจะกลับมาที่รายการเพิ่มใบเสร็จรับเงินนะคะ เราไม่มีรายการเพิ่มค่ะ เรากด Escape ออกค่ะ โปรแกรมจะถามว่ายกเลิกข้อมูลนี้ไหม กด Yes ค่ะ เมื่อกลับมาที่ใบเสร็จรับเงินนะคะ มันจะขึ้นรายการเพิ่มมาให้เราเป็น 2 รายการนะคะ รายการใบเสร็จ 2 ใบค่ะ เราจะไม่เพิ่มใบเสร็จแล้วนะคะ เรากด Escape ออกค่ะ มาที่หน้าเล่มเอกสารนะคะ กด Cancel ค่ะ เป็นอันเสร็จรายการเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ